ผลการดำเนินงานของโครงการหลวงประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในสองไตรมาสมีดังนี้ โครงการหลวงดำเนินงานวิจัยโดยนักวิจัยของโครงการหลวงและนักวิจัยอาสาสมัครจาก หก หน่วยงาน ใน สิบเอ็ด สาขา สี่สิบเอ็ด โครงการ มีผลการดำเนินงานตามแผนกลยุทธ์ดังนี้ งานวิจัยพัฒนาพันธุ์พืชและสัตว์ใหม่ สิบสอง โครงการ ได้คัดเลือกและปรับปรุงพันธุ์ผักพืชไร่ไม้ผลและไม้ดอก ยี่สิบสาม ชนิด งานวิจัยพัฒนาองค์ความรู้และเทคโนโลยีการผลิต เจ็ด โครงการ เป็นการศึกษาวิจัยและพัฒนาพืชและสัตว์ สิบเอ็ด ชนิด งานวิจัยพัฒนาเครื่องมือและนวัตกรรมใหม่ สอง โครงการ งานวิจัยพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ หก โครงการ งานวิจัยและพัฒนาสังคมของชุมชนโครงการหลวง สี่ โครงการ เพื่อสนับสนุนและพัฒนาชุมชนบนพื้นที่สูง ให้มีความเข้มแข็ง รองรับการเปลี่ยนแปลงในอนาคต งานวิจัยด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม สาม โครงการ ศึกษาองค์ความรู้เกณฑ์และตัวชี้วัดในการบริหารจัดการ และแก้ไขปัญหาด้านสิ่งแวดล้อม และการใช้ประโยชน์จากป่าบนพื้นที่สูง งานวิจัยเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการงานวิจัย เพื่อขยายผลงานวิจัยสู่การใช้ประโยชน์ และรองรับการผลิตเชิงพาณิชย์ เจ็ด รายการ การดำเนินงานวิจัยใน สอง ไตรมาสนี้เป็นไปตามแผนแล้ว สามสิบหก โครงการ คิดเป็นร้อยละ แปดสิบแปด มีการใช้งบประมาณแล้วคิดเป็นร้อยละ สามสิบสาม ของแผนรายปี นอกจากนี้ยังมีเป้าหมายการขึ้นทะเบียนพันธุ์ใหม่ไม่น้อยกว่า สามพัน ในกลุ่มไม้ดอกไม้ผล และดำเนินการจดทรัพย์สินทางปัญญาจำนวน สอง รายการ สำหรับผลงานวิจัยที่นำไปใช้ประโยชน์ทั้งสิ้น ยี่สิบเก้า โครงการ ดังนี้ ด้านการพัฒนาชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนบนพื้นที่สูง ได้ส่งเสริมการปลูกพืชเลี้ยงสัตว์ สามร้อยเจ็ดสิบหก ชนิด ในพื้นที่ปลูก สามหมื่นหกพันเจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ด ไร่ เกษตรกร หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยยี่สิบสาม ราย สร้างรายได้ในภาคเกษตรและนอกภาคเกษตรเป็นมูลค่า สามร้อยเก้าสิบหกจุดสี่หก ล้านบาท ภายใต้มาตรฐานอาหารปลอดภัย ห้า มาตรฐาน มาตรฐานฟาร์มเลี้ยงสัตว์ เจ็ด มาตรฐาน และมาตรฐาน จี เอ็ม พี ในโรงคัดบรรจุ สี่สิบสอง แห่ง สำหรับการขึ้นทะเบียนชีวพันธุ์จากกรมวิชาการเกษตร ดำเนินการแล้ว ห้า รายการ ด้านการเสริมสร้างความเข้มแข็งของคนและชุมชน ดำเนินการพัฒนาชุมชนให้เป็นชุมชนคาร์บอนต่ำและยั่งยืนในมิติต่างๆ เตรียมรับการตรวจประเมิน ห้า ชุมชน จดทะเบียนวิสาหกิจชุมชนกลุ่มใหม่ หก กลุ่ม จัดกิจกรรมแก่เยาวชนภายใต้โครงการวัคซีนวัยรุ่น ร่วมกับสำนักงานปปส.ภาค ห้า ให้บริการด้านการแพทย์ ทุนการศึกษาและส่งเสริมอาชีพผู้ขาดโอกาส ด้านการฟื้นฟูอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ดำเนินการเพิ่มพื้นที่สีเขียว ภายใต้โครงการสวมหมวกให้ดอย ระหว่างปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก รวม หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบจุดแปดแปด ไร่ มีอัตราการรอดตายร้อยละ แปดสิบจุดหกเจ็ด ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีแผนดำเนินการในพื้นที่ หก แห่งรวม เก้าร้อยสามสิบเอ็ดจุดสี่ ไร่ ในการบริหารจัดการการตลาดเพื่อสังคม มีมูลค่าการจำหน่ายรวม เจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ด ล้านบาท เพิ่มขึ้นจากช่วงเดียวกันของปีที่ผ่านมาร้อยละ สิบเก้า กลุ่มผลิตภัณฑ์ที่มีมูลค่าขายสูงกว่าเป้าหมายคือ ชาพืชสมุนไพร หัตถกรรม และดอกไม้แห้ง นอกจากนี้ยังมีผลิตภัณฑ์ใหม่ที่วางจำหน่ายแล้ว ได้แก่ ชุดชาโครงการหลวง ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารจากผัก ชนิดเม็ดเคี้ยว และผงชงดื่ม ผลิตภัณฑ์จากแมคคาเดเมีย กาแฟคั่วคัดคุณภาพพิเศษ สินค้ากลุ่มเครื่องหอมด้วยน้ำมันหอมระเหยธรรมชาติ โครงการหลวงยังได้เปิด Royal Project Tea House and Coffee เมื่อเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อจัดแสดงและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ชารวมทั้งกาแฟคุณภาพ รวมทั้งการผลิตน้ำดื่ม น้ำแร่ธรรมชาติ ซึ่งผลิตจากโรงงานในพื้นที่ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงหนองหอย อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ เป็นคุณภาพน้ำดิบที่อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานคุณภาพน้ำสำหรับการบริโภค โดยไม่ต้องผ่านระบบปรับปรุงคุณภาพน้ำ และยังมีการวางแผนการขุดเจาะน้ำบาดาลในบริเวณพื้นที่ โดยการสนับสนุนจากสำนักทรัพยากรน้ำบาดาลเขตหนึ่ง พร้อมทั้งออกแบบเพื่อปรับปรุงโรงผลิต และการจัดวางเครื่องจักรสำหรับผลิตน้ำดื่ม ให้มีความครบวงจร ด้วยกระบวนการที่ทันสมัยสะอาดและปลอดภัย